Fight! Finish him!
สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม คือฉากโคตรโอ้โหเกิน
Fatality.
โอ้ YouTube โอเคช่างมัน พบกับผมในเกม Mortal Kombat Mobile นะครับมา วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Mortal Kombat Mobile กันนะครับมา ไม่มีอะไรมาก เกมนี้ก็เถื่อนนิดหน่อย เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีเออ ใจหายหมดเลย โคตรเถื่อน โหลดใน Play Store นะครับมาคลาสสิกบอร์ดบอกว่าอะไร คลาสสิกโคตรดีอ่ะ เออ
Fight!
ตานี้ จ้า กินเอาไปกิน อะไร กิน เลือด เรียบร้อย มาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีเยอะ
Outstanding.
มา โอเค ผมได้20เดียวแล้วเนี่ย เกมนี้เติมได้ผมไม่เติมครับผมไม่อยากเสียตังค์เออ ผมไม่อยากเสียตังค์เติม ใช่ เชิบจ้ะ
Shirai Ryu.
ตัวอะไรวะ อะไรเนี่ยเชิบ เชิบ โอเค โอเค แต่ตัวนี้โหดหน่อยตัวไฟโคตรโหดเลย แบบปึ้งแล้วก็ หน้าแบบ สยองมากเลย ไอตัวไฟเนี่ยมันตอนนี้มันตัดหน้าคนอะ แบบสมองหลุดเลยอะ เลือดสาดกระจุยเลย แต่นี้ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ ผมเล่นนี่ โอ้โห อันนี้เป็นแค่ คิดว่าผมจะยอมเหรอ คิดว่าผมจะยอมเหรอชนะ คิดว่าผมจะยอมเหรอ
Excellent.
เย้ชนะแล้ว โอเค อยากเล่นในคอมจังเลย ในคอมต้องมันกว่านี้แน่นอน อะไรนี่ ชืบอะไรต่ออะไรเนี่ย ขอปิดไมค์แป๊บ โอเค มาละ โอ้โห ชนะต่อ
Fight!
คอมพิวเตอร์บาร์เรา ว่า มาเล่นแบบไม่ได้ โอ้ย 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 โอ้ มันเยอะอะ ยิ่งดีครับทุกคน โอ้โห เล่น โอ้ นี่มันก็โกง ไม่ยอมหรอก กิน เออ เออ ไม่ใช่ ชนะ อาจารย์แดงโนหนึ่ง เออ
Excellent.
เย่ โอเค มันง่ายเกินไปทุกคน อันนี้เลยด้วยกันระดับ 7 เลย ยากๆ เลย เออ ผมชอบแบบยากๆ เลย มันจะได้ท้าทายชีวิต ท้าทายชีวิตแล้วมันจะสนุกมากขึ้น ยิ่งสนุกยิ่งดีทุกคน เอ้ย เหนื่อยใจ ไอ้ตัวนี้โหดนะ พลังฟ้าน่ะ แต่มันต้องเติม มันจะมาอีกแล้ว
Fight!
ไม่ติด
<laughs>
ไป ชนะ เถอะ เปลี่ยนตัวละคร ชอบ โอ้ อะไรอะ ตีแรงชิบ นะเว้ย ชนะแล้ว นินจาโนหนึ่งครับทุกคน ผมยังไม่ได้ลองใช้ตัวเขียวๆ นั่นเลย เดี๋ยวลองใช้ดีกว่า เนี่ยทุกคน ผมชนะ เห็นไหม ต่อไป เปลี่ยนตัวละครไหมอะ มันเปลี่ยนตัวละครไม่ได้ทุกคน อยากเปลี่ยนตัวละครจังเลย
Shirai Ryu.
ดู บักแตงโมอย่างเล็ก มา พร้อมสู้
Fight!
ไป โอ้ย ตัวนี้โหด โอ้ย ตัวนี้โหดกว่า เกราะยังหนาเตอะเลยอะ เกราะหนาเตอะ เอเลี่ยนเกราะหนาเตอะ โอ้ ไม่เอาตัวนี้นะ ตัวนี้ไม่เกราะอย่างหนา ตีจัง ไปกิน เออ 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 เตะยอดหน้าเลือดออกไปหนึ่งครั้ง โนวันเข้ามา ปีศาจ
Impressive.
เออ เจอปีศาจมือ อ๋อ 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 ข้าชนะแล้ว โอเค ไม่เป็นไร เท่เหมือนกันนะไอ้ตัวเนี้ย เออ ไปดูตัวละครมันดูยังไงวะเนี่ย ช่างมัน ตัวนี้โหด ย้ายตัวละครได้ด้วย เออ นี่ดีกว่า เท่ดีอะ ไป เริ่ม ตอนนี้จบปิดคลิปเลยนะ มันจะมีเสียงนกเขา เสียงเล่นรบกวนนิดหน่อยนะครับ มาแล้ว
Fight!
โอ้โห ไอดี ก็ปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย แค่นี้นะครับ